สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับครูเทียนนะครับเด้อนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการมารีวิวนะครับ ผมเป็นคีย์บอร์ดนะครับอิเล็กโทนนะครับ Yamaha PSR-E สามสี่สี่ นะครับ ตัวนี้จะส่งไปที่คุณวิรัตนะครับ อยู่ที่ บ่อเกลือนะครับ อยู่ที่บ่อเกลือ จังหวัดน่านนะครับผม มาลองฟังเสียงเมืองนะครับเนาะเอาคร่าวๆจังหวะหมอลำก่อนนะครับ อันนี้เป็นจังหวะหมอลำครับผม เสียงออร์แกนนะครับ แต่งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ใช้ Regis Memory นะครับ อาจจะมาซานะครับเอาตรงลงมาตัวนี้ จังหวะเร็วนะครับจะอยู่ที่เจ็ดแปดเก้านะครับ ตอนนี้คุณเรียกเรียนจังหวะเร็วแล้วครับผม โซโล่กลอง กลับไปเสียงออร์แกน เรียกเจ็ด อ่าครับ แล้วอยากช้าก็ใช้เป็นที่สี่ ห้า หกนะครับมันก็จะเป็นจังหวะปานกลาง ก็จะช้าลงครับผม อ่าครับประมาณนี้นะครับจังหวะก็คือรุ่นนี้จะเล่นได้ทีละหนึ่งจังหวะนะครับผมลงทีละจังหวะ ทีนี้ save เสียงคุณเรียก save เป็นแบบหนึ่งนะครับ ออร์แกน สองกีตาร์ สามแซกโซโฟนนะครับสี่ก็จะเป็น ออร์แกนกีตาร์แซกโซโฟนนะครับก็จะเป็นแต่ละแถวนะครับกีตาร์อ่าออร์แกนกีตาร์แซกโซโฟน จะต่างกันที่ความเร็วนะครับทีนี้เวลาเล่นนะครับผมอธิบายคร่าวๆเนาะตรงนี้จะเป็น นะภาษาไทยให้นะครับติดภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ปุ่มนี้จะเป็น volume นะครับปุ่มปิดเปิดปิดอยู่ตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะครับฟังก์ชันจะได้ใช้ในกรณีที่โหลดจังหวะนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่า start stop นะครับโซโล่กลองอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มที่สามจากซ้ายมือนะครับ อ่าปุ่มที่สามจากซ้ายมือมานะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนในเครื่องนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น grand piano นะครับกดปุ๊บมันจะเป็น grand piano เลย ทั้งทั้งหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเช็คริมก่อนนะครับ ก่อนส่งนะครับผมก่อนแพ็คส่งต้องมีการเช็ครีวิวให้ลูกค้าดูนะครับเด้อ ยามาฮ่าเสียงก็ สุดยอดนะครับเสียงมาตรฐานอยู่แล้วนะครับยามาฮ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของเพลงเสียงจังหวะนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Regis Memory ที่ครูเที่ยงใช้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการใช้แล้วก็กดปุ๊บมันจะขึ้นว่า โหลดโนเราจะเอาจังเสียงไหนนะครับเนี่ย อ่า เนี่ย ต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับต้องกดให้ให้ขึ้นครับว่าตัวนี้ก่อนนะครับโหลดก่อนแล้วแล้วเราค่อยกดเลือก ทีนี้จังหวะก็จะเหมือนที่ครูเที่ยงบอกนะครับหนึ่ง สอง สามจะเป็นช้านะครับเนี่ยเราลองเล่นดูก็ได้ มันก็จะช้าเพราะว่าตัวนี้มันมีจังหวะหมอลำจังหวะเดียวนะครับ ทีนี้เวลาโหลดนะครับขั้นตอนการโหลดสำคัญนะครับตรงนี้ ส่วนเราเราเปลี่ยนจังหวะนะครับถ้าไม่เปลี่ยนจังหวะก็เล่นไปเลยนะครับก็ใช้จังหวะเดียวไปเลยนะครับทีนี้เราจะกดฟังก์ชันครับ ให้มาที่ฟังก์ชันศูนย์ศูนย์แปดนะครับฟังก์ชันมันจะมีทั้งหมดสี่สิบกว่าฟังก์ชันนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับกดฟังก์ชันไปเรื่อยๆมันก็จะไล่ไป ฟังก์ชันยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบไล่ไปเรื่อยๆนะครับเราจะพอไปสี่สิบสองมันก็จะกลับมาหนึ่งใหม่นะครับทีนี้ฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็คือฟังก์ชันที่แปด สไตล์ Regis ตรงนี้นะครับนี่ มันจะอยู่หมอลำใช่ไหมครับเราก็เลื่อนหาได้เลยครับเราจะเอาจังหวะอะไร เช่นเราจะเอาจังหวะรำวงอ่าจังหวะรำวงอยู่ตรงนี้นะครับเราเห็นแล้วเราก็โหลดลงเครื่องตรงนี้ครับนี่มันจะมีเลขศูนย์นี่ครับโหลดลงเครื่องแล้วกดหนึ่งครั้งโหลดโอเคแล้วกด yes นะครับตรงนี้ อ่า loading นะครับการ loading ก็คือโหลดจากความจำเครื่องออกมาใช้นะครับตอนนี้คือโหลดจากความจำเครื่องออกมาใช้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเราก็กดตรงนี้เลยนะครับเล่นเลยเราจะเอาความเร็วประมาณไหนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จะมาลำวงนะครับ เปลี่ยนเสียง อ่าถ้าท่านเล่นอยู่ เล่นปานกลางท่านก็ใช้ความเร็วที่ ใช้สี่ ห้า หกนะครับหรือท่านจะเอาช้ากว่านี้ท่านก็ไปที่หนึ่ง อ่าจะช้านะครับ อ่าครับหรือเราจะเอาเร็วกว่านี้ก็กดไปเลขที่เจ็ด อ่าเห็นไหมครับนี่วิธีการใช้งานนะครับทีนี้ว่าจะเปลี่ยนจังหวะก็จุดกองก่อนแล้วก็กดฟังก์ชัน เนี่ยครับมันจะมาที่ศูนย์ศูนย์แปดเลยถ้าเราโหลดอยู่นะครับเนี่ยให้เราดูเลขตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนไป เช่น จะเอาสองไม้แล้วกันนะครับจังหวะสองไม้เนี่ยจังหวะที่ยี่สิบสี่แล้วก็กดโหลดลงเครื่องแล้วก็ loading นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าตัวนี้โหลดจากความจำเครื่องนะครับไม่ไม่ได้ใช้แผ่นดิสนะครับไม่ได้ใช้แผ่นดิส รอแป๊บหนึ่งนะครับเรียบร้อยนะครับนี่เราก็ลองเล่นเลยนะครับ สองไม้จะใช้แถวบนก็ได้ครับช้าๆครับ เปลี่ยนจังเปลี่ยนเสียง สำหรับเล่นเพลงไทยเดิมนะครับช้าๆนะครับ เปลี่ยนเสียง นี่ครับ นะครับก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับตัวนี้โหลดจังหวะถ้าท่านเล่นจังหวะเดียวท่านก็ไม่ต้องไปโหลดเลยนะครับถ้าท่านจะโหลดก็เข้ามาที่เดิมครับฟังก์ชันนะครับมันก็จะอยู่ที่ฟังก์ชันนี้แล้วก็เลื่อนหา เอาจังหวะ สามช่าแล้วกันนะครับเชิญจังหวะสามช่าก็โหลดลงเครื่องครับกดเลขศูนย์แล้วก็กดเยสหนึ่งครั้ง ครับ ใช้งานแค่ ถ้าทำบ่อยๆนะครับโหลดบ่อยๆก็เข้าใจนะครับก็ทำได้นะครับทำคล่องเลยนะครับหลังจากนั้นก็ สามช่าก็จะอยู่ที่เจ็ดแปดเก้านะครับความเร็ว อ่าเร็วขึ้นเห็นไหมครับ เปลี่ยนเสียง นะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับประมาณนี้หรือจะเอาเป็นจังหวะช้าก็จะเป็นโบเลโรนะครับกดฟังก์ชันมันก็จะขึ้นมานี่ เลื่อนหาครับโบเลโรอ่าศูนย์ศูนย์สามนะครับโหลดลงเครื่องครับกดเยส ครับอันนี้ครูเที่ยงทำให้ดูจะได้ <laughs> ทำดูบ่อยๆนะครับโหลดให้ดูหลายๆครั้งจะได้เข้าใจนะครับเนาะสำหรับท่านที่ อ่าซื้อไปหรือว่าท่านที่ต้องการว่าเออรุ่นนี้ใช้ยังไงนะครับตัวนี้ทำให้ละเอียดเลยนะครับโบเลโรก็ใช้หนึ่ง สอง สามนะครับช้าๆนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเสียง โซโล่ครับ เห็นไหมครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับไอ้ปุ่ม record นี้คือใช้สำหรับปุ่ม การเล่น ในกลุ่มของเพลงนะครับในกลุ่มของเพลงมันจะมี user นะครับมันจะมี user อันนี้เป็นเพลงในเครื่องนะครับเป็นเพลงในเครื่องเราสามารถ บันทึกเพิ่มไปได้ มันจะมี user อยู่ประมาณ นะครับ เพลงในเครื่องนะครับ ประมาณร้อยอ่ะ user ที่ นี่ครับ นี่คือ user นะครับที่ เราสามารถบันทึกได้นะครับร้อยสามอย่างเงี้ยนะครับบันทึก เดี๋ยวก็จะลองบันทึกให้ดูนะครับผมกดบันทึกนะครับบันทึกแล้วนะครับนี่ อะไรเล่น มาแล้วครับเราก็ลองเล่นดู นะนะครับมันก็เล่นได้นะครับอันนี้คือ เราสามารถบันทึก นะครับสามารถบันทึกได้นะครับว่าเราจะเล่นใน จังหวะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ เดี๋ยวเราต้องกลับมาที่เสียงก่อนนะครับกลับมาที่จังหวะก่อน มาไปโหลด นะครับประมาณนี้นะครับผมการเล่นนะครับการใช้ รุ่น Yamaha PSR E สามสี่สี่ นะครับผมขอบคุณครับ